ไหล่แทบหลุด หลังตบดำคว่ำเฮนรี่ คว้าแชมป์เดอะมาสเตอร์ส 1998 ความระทึกของสนุกเกอร์คือการชิงดำ และมันจะยิ่งตื่นเต้นกว่าเดิม ถ้าเป็นการชิงดำในเฟรมตัดสิน เท่านั้นไม่พอ ถ้าลองเป็นชิงดำเฟรมตัดสินในรอบชิงชนะเลิศที่มีแชมป์เป็นเดิมพันล่ะ มันจะยิ่งเร้าใจขนาดไหน ที่ผ่านมามีแมตช์สนุกเกอร์มากมาย ที่ต้องลากมาถึงการชิงดำในเฟรมตัดสิน ชนิดที่มีแชมป์เป็นเดิมพัน หนึ่งในนั้นคือ The Masters รอบชิงชนะเลิศปี 1998 สตีเฟน เฮนดรีพบมาร์ค เจ วิลเลียมส์ ตอนนั้นเฮนดรีเหนือกว่ามาก เป็นทั้งแชมป์โลก แชมป์ The Masters แชมป์ UK Championship เรียกว่ากวาดแชมป์มา101 7ย่านน้ำ ด้านมาร์คเจ เพิ่งจะขึ้นมาสู่วงการไม่นานกำลังสะสมชั่วโมงบิน แล้วก็ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการใหญ่ที่สุดในชีวิตการเล่น ทั้งคู่ยื้อกันอย่างสูสีจนมาถึงเฟรมตัดสิน แล้วก็ต้องลากยาวมาถึงชิงดำชนิดที่แต้มเท่ากัน ต้องนำดำมาตั้งใหม่ คะแนนเสมอกันที่ 56 เท่ากัน มาร์คเจได้โอกาสตบหลุมยาว ถ้าลงจะได้แชมป์แต่ลูกไปฟัดจมูก คนดูร้องฮือออกมาด้วยความเสียดายแทน เพราะส่วนใหญ่ก็เทใจเชียร์มาร์คเจในฐานะมวยรอง แล้วลูกนั้นฟัดไม่ฟัดเปล่า ดันเด้งมาเจาะหลุมกลาง ยังดีว่าขาวติดชิ่ง ถึงอย่างนั้นลูกนี้ก็ไม่น่าเกินความสามารถเฮนรี่ มัจจุราชผมทองลงมาสยะยิ้มเล็กๆ เลียปากหน่อยๆ ฝนช็อกแล้วก็ก้มลงไปสาวคิว เฮนรี่แทงมาแบบเบาๆ กะหยอดลงพอดิบพอดี แต่ดันบางกว่า ไปชนจมูกแบบเหลือเชื่อ แล้วเด้งออกมาตายด้วย คนดูร้องฮือออกมาดังกว่าเดิมอีก เพราะไม่มีใครคิดว่าเฮนรี่จะพลาดแบบนี้ ปกติคนที่เลือดเย็นอย่างเฮนรี่ ลูกนี้ยังไงต้องหาย แต่กลับพลาดให้เห็นได้เหมือนกัน มาร์คเจซึ่งนั่งลุ้นอยู่ข้างหลัง ถึงกับพรวดขึ้นมาจากเก้าอี้ แทบไม่เชื่อว่าจะได้โอกาสอีกครั้ง เฮนรี่เดินกลับไปนั่งแบบยอมรับชะตา ส่วนมาร์คเจเดินออกมาแล้วก็ตบดำลงไป แบบสุดดราม่า มาร์คเจเล่าย้อนกลับไปว่าตอนนั้นทุกช็อตคือตื่นเต้นมากๆ เพราะเป็นแมตช์ที่เดิมพันสูง จะแทงแต่ละครั้งต้องให้กรรมการทำความสะอาดลูกขาว เพราะไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดใดๆทั้งสิ้น คนดูอย่างเต็มความจุทำให้บรรยากาศมันกระหึ่มยิ่งกว่าเดิม ทุกวันนี้มาร์คเจยังบอกเลยว่า เวลาเอาเทปแมตช์นี้มาดูทีไรขนลุกทุกครั้ง หลังจากตบดำลูกสุดท้ายลงไป มาร์คเจแสดงอาการสะใจสุดชีวิตเหวี่ยงแขนสุดแรงเกิด เจ้าตัวถึงกับบอกว่าตอนนั้นไหล่แทบจะหลุดจากเบ้า มันคือความสะใจมากๆ เพราะนั่นคือแชมป์รายการใหญ่ที่สุดของมาร์คเจณตอนนั้น เป็นแชมป์ทริปเปิลคราวน์รายการแรกในชีวิต นับเป็นวินาทีแห่งความทรงจำที่มาร์คเจจะไม่มีวันลืมเลือนแน่นอน